ลิกเตอร์มันติ่มว่ามันแอบตรงพุ่มไม้อะ
นี่ไง นี่ไงไปแซวเขาไง
An ally has been defeated.
ช่วยช่วย
แฟนเราขอโทษ
อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย
ซีมี่ยังไม่เคยชูแบมเลยนะ
อะไรกันครับเนี่ย เราต้องไปให้สุดนะ แต่จะไม่เข้าซ้ำนะครับเป็นตาเว้นตาแล้วนะจะเข้าง่ายนะ ได้ครับผมเกมหน้าใครเล่นเดี๋ยวรอเข้าห้องเลยขอมาเลยเต้ยขอมาก็ได้อลิสเตอร์ แบมแบมต้องเล่น support เป้าตอนเนี้ย เต้ยเต้ยขอมาหน่อยเต้ย
อ้าว ก็เขาบอกเขาจะไป carry อ่ะ
ใครไป carry
ก็คนห้าไง
ก็ทูม mage แล้วกันเนาะ
เขา
ทูม mage แบม support ไง แล้วมันไม่ขอตีมี่มาแบม
แล้วทำไมเป็นเมดบ้างไม่ได้อ่ะ
ตีมี่หลุดนะแบม เออนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะทูมบอกว่าเล่น support ให้ก็ได้ อ่ะให้แบมเลือกก่อนเลยทูมเขาเล่นได้ทุกตำแหน่งอยู่แล้ว
โอ้
ไม่ต้องล็อกเลยผมเร็วและแรงมากจัดไปเดี๋ยวฟาสไอ
เนี่ยตีมี่ด้วย
โชว์เปอร์เซ็นต์หน่อยทูมโชว์ให้แบมให้เด็กมันดู
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
ให้เด็กแบมดูหน่อยดิ จบปะ
เนี่ยกีตาร์ เอาใหม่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 
13 13ตาอาถรรพ์ นี่เป็นไง16ตาเล่นรวมด้วย ตั้งแต่ซื้อไอดี <laughs> ตั้งแต่มีไอดีเล่นไป16ตา เร็วแรงทะลุนรก นี่อินเทอร์เน็ตค่ายไหนวะเนี่ยคอนเซปต์เร็วแรงทะลุนรกเนี่ย
พี่ดูของแบมพี่ดูของแบม
เฮ้ยแบมเอาเรื่องเลยเนี่ย โอ้ยเป็นไงโชว์กันใหญ่เลย เถื่อนเกิน วันนี้ยังไม่ได้เล่นตัวอะไรวะเดี๋ยวเซฟิตลิกเตอร์โอเมนเทวนาซาต้า โอ้โหแต่ละตัวแบบ อึดมากอะ
รอขาดไง
ตีมี่จะชุบทันไหมอ่ะ ตีมี่จะโหดเหมือนแบมไหม
โอขาดจะรอดไหมวะเนี่ยไม่เป็นไรนะ สู้ๆเขานะวอลขาด ค่ายทูแท็ก ค่ายทูแท็กนะเอาเรื่อง
แน่นอน แบมเหมือนจะป่วยเลยอ่ะใครที่เล่นเกมกับแบมไปตรวจโควิดด้วยนะ
หืม
10 seconds remaining.
แบมใส่แมสปะเนี่ย
ไม่ได้ใส่ไปตรวจโควิดกันด้วย
ไปใส่แมสเลยเล่นเกมก็ต้องใส่แมสนะ
<sighs>
กำลังมันมือไปเล่นตัวอะไรมาเนี่ยกำลังมันมือเนี่ย แบมชุบคีปไม่ตอนนี้เราได้ทูมเล่นเดมี่นะครับ ถ้าแบมแบมเขาสงสารคีปไงเวลาคีปจะตายเขาจะกดชุบ เลยได้ฉายาแบมชุบคีปนะ พี่ไม่ได้พูดเองนะแบม
เออแบมชุบคลิปทันนะ
มี เนี่ยมีคนพิมพ์แบมชุบคีป วีล่าเฮ้ยวีล่า
แบมชุบคลิปทัน
ทันอยู่แล้วแหละโหดเกิน
โหดเกิน บอกเลยซาต้าตาเนี้ยไม่
Arena of Valor.
แบมจับอเลเตอร์ก็คือ auto win อะบอกแค่เนี้ย
วันนั้นพูดแบบเนี้ยไม่ใช่วันนั้นวันก่อนๆก็พูดแบบเนี้ย ยังไม่ชนะเลย
อเลเตอร์ auto win พูแทนี่
เงียบไว้เดียชิดเงียบไว้แบมเขาไม่มีเขาอ่านแชทไม่ได้ เฮ้ยเขามาเวทเลสอะอะไรของเขาวะ เขามาช่วยเราตีเลสเขาไม่ได้เวทเลสนะอย่างงี้ ขอบคุณครับวิกเตอร์ วิกเตอร์ผู้ใจดีนะมาช่วยตีเลส
ลิกเตอร์เสียฟิกเสียฟิก
วิกเตอร์ข้างเขาน่ารักมากนะ มาช่วยเราฟาร์ม พวกเราลุมคลิปเลย สวยมากเดี๋ยวแบมโดนคลิปฆ่าตาย บนโดน
เฮ้ยบนโดน
ประเดิมเป็นนะเต้ยนะ บนเดี๋ยวไปแก้แค้นให้
เอ้ยทุกคนช่วยด้วย
เอามันแบม ไปไหนอะเข้าป้อมบ้าเดี๋ยววิ่งไปรอ
ปิดมา
ไม่ต้องร้อง สักไฟปะล่ะ สักไฟปะล่ะเออได้นะถอยถอย เอาคลิปไปด้วย มังกรมังกร
มังกรไม่เกิดครับ
น่าจะสู้ไฟไม่ได้นะถ้ามันมาเล่นเซฟหน่อยนะ ลากไปตีข้างบนลากไปตีข้างบน ถอยมา โอ้โหไม่ทันว่ะ
โอ้โหย
ไม่ทันอ่ะ สวยเลยตายด้วย
Shut down.
พลาดเลย ใจเย็นเต้ย แบบมีคนบอกว่าให้โชว์ flicker แล้วจับหน่อยเด็กๆดูอยู่เยอะ
โอเคได้
โอ้ยกลางเยอะนะ
An ally has been defeated.
มันล็อกไปยัง เอากลางเอา อ้าวมันล็อกอ่ะ
You have defeated an enemy.
ถอยนะ ถอย เออดีไว้ล็อกแล้วก็ไม่หนีมันอยู่ให้รอโดนตีก่อน ใจดีจริงๆดิกเตอร์เนี่ย
An ally has been defeated.
โอ้โหมันเบียดบน เตอร์ภูนางสาร
An enemy has been defeated.
เฮ้ยแบม โหดไปปะเนี่ย
You have defeated an enemy.
ก็ธรรมดา
An ally has been defeated.
ซาต้าบินติดนะ เพื่อนแบมเจอเพื่อนแล้ว
Double kill.
ยืนกันเต็มเลยบินสไลด์พลาด
An enemy has been defeated.
สไลด์ไปไหนไม่รู้ว่าแบมยิ่งกว่าแบมอีกอะคือมันแบบเป็นซอยเล็กๆอะแบม
<laughs>
น่าสงสารมากเลยอะ
แล้วพี่ไปตอกย้ำเขาทำไมอ่ะเผื่อเขามาดู stream พี่อ่ะ
ขอโทษขอโทษ
พี่ไม่รู้หรอกว่านั้นมันคืออาจเป็นความหวังครั้งสุดท้ายของชีวิตเขาแล้วก็ได้อ่ะ แต่พี่ก็ไปพูดแบบนั้นอ่ะมันกระทบกระเทือนจิตใจเขาไหม
การบิน การบินซาต้าในเกมเนี่ยนะ
แวนฉันโดนอีกแล้วแวนฮัลโหล
เอามันได้อิน
An ally has been defeated. Onslaught.
เซ็งแวนเขาบอกว่าเซ็ง
Shut down.
มันขังอะออกไม่ได้อะ ทำใจเต้ยช่องนี้ carry ต้องดูแลตัวเอง concept ว่าไงนะแบม
Save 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 me save my life
มันใช่เหรอ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ ลิกเตอร์มันต้องแอบที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยมันหายเลย
ลิกเตอร์น่าสงสารนะตายรัวๆเลย กลางกลาง
An ally has been defeated.
มันบินขึ้นแล้วนะ
You
พี่ได้หมดเลยแหละ
เบื่อจริงเลยมันล็อกอีกแล้วอะ ช่วยด้วย
An enemy has been defeated.
มันล็อกพี่อีกแล้วอะ
พี่ไม่สู้เลยวะ
You have been defeated.
คือมันแบบ มันเก็บล็อกไว้พี่เลยอะ เรามีล็อกส่วนตัวนะครับ โอเมนเขาเก็บล็อกให้เราโดนล็อกไป4 ทีแล้วตั้งแต่เล่นมา5 นาทีนะโดนไป4 ที ถ้าแบมเจอมันแบม ulti สวนเลยนะ
ได้เล
ดู carry เลยโคตรน่าสงสารเลยแอบไปตีมังกรคนเดียว
ย
carry ผู้น่าสงสาร
ตายอีกแล้วน่ะ
โดนป่าไล่ด้วย
ไม่ช่วยด้วยไม่ช่วยด้วย
mage คือข้างบนนี่ mage ก็ไม่ไป sup ก็ไม่ไป น่าสงสารจริงอะ
แบมไปอยู่พี่อย่าพูดอย่างนั้นเขาก็น้อยใจหรอก
โอเค ตาย
เนี่ยโดนละกลาง
ตาย ปล่อย skill พลาดเลยดูกลางอยู่
An ally has been defeated.
โอเมนมาใช้ล็อกแล้วนะ
มันล็อกไปยัง
ล็อกแล้ว
อ้าวล็อกแล้วก็ตายเลยครับอย่างนี้ เป็นความแค้นส่วนตัวนะ เราให้ ulti โอเมนไปเลยนะ เป็นความแค้นส่วนตัวทีหลังอย่าล็อกพี่ไอ้น้อง
โอ้บน บนสามบนสามกลางได้กลางได้บนสาม
อันนี้คือความแค้นส่วนตัวนะโอเมน
เราก็อยู่ไกลเกินไป
ไอ้ซาต้า
Team has destroyed a tower.
ซาต้า skill แล้ววิ่งหนี คืออะไรวะ
สตาร์จะบิน
เอาบูอะ
สตาร์ลังเล
Tower has been
ดูบูให้หน่อยได้ป่ะใครเอาไม่มีใครเกิดเลยตายหมด เอาปะละ เอาปะละเอาปะละ เอาปะละดูด้วยว่าตีมี่มาครับถอยเข้ามาสามแล้ว เอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อน ช่วยด้วยครับตีมี่
เทลอยู่กลาง
Enemy bloodbath.
ไม่น่าแยกกับตีมี่เลยว่ะ
ไปแล้วจ้าอยู่แล้ว เอาอะไรป้อมเปล่า
เทลลงมานะเทลลงมา ฝนเทลลงมาเทลลงมาเทลลงมา
สลับหน่อยสลับหน่อยไหมให้แวนลงมาฟาร์มล่างไหม
Shut down.
เฮ้ย แบบ
แวนแวนกลางให้หน่อยแวนแวนกลางให้หน่อยแวนกลางให้ก่อน
ไป last shot เขาทำไมอ่ะ
ลาดอะไรแบมค่า
อย่าให้มันรอดไปได้ นาบูไปอินอย่าให้มันรอดไปได้ เอาบูขึ้นมา สวย
Enemy has been defeated.
ความแค้นส่วนตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Enemy has been defeated.
รอมาละรอมาละ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยน่าสงสารมากนะซาต้ามันเนี่ย เหมือนหัดบินอะเอา dark ดีกว่า เต้ย dark เต้ย
Your team has destroyed a tower.
อุ้ย dark มันหลบ skill พี่ได้ด้วยเว้ย เอาลิกเตอร์แบมเอามันเอามันเอามันขึ้นไปเอาลิกเตอร์แบม
อุ้ยไอ้นี่มา มีจับมีจับ
แบมมา
An ally has been defeated.
ซาต้ามันบินไม่ขึ้น ซาต้ามันบินไม่ขึ้น
An enemy has been defeated.
แต่มันฆ่าแบมได้อ่ะ
เอาต่อเอาต่อไม่เป็นไรแบมไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด
Your team has destroyed a tower.
ต้องแย่งกันเข้าแทนผัดกันเล่น จองได้วันละครั้งพอ โอ้เกือบตาย
Enemy has been defeated.
ดาร์กมึงโหดจังวะ ถอยถอยถอย ลิกเตอร์มีคนบอกว่าให้เก็บแบมให้หน่อย
เดี๋ยวลิกเตอร์อยู่ฝั่งนู้นนะ
ต้องพิมพ์บอกมาเนี่ย ใช่ ต้องพิมพ์บอกมาเนี่ย
วิ่งมาหาแบมวิ่งมาหาแบม ไม่ทันละ
วิ่งมาหาแบมแบมวิ่งหนี แบมวิ่งหนี
<laughs> ทำไมพี่มองมันเป็นคนอย่างนั้น
ไม่รู้อะพี่เห็นนะ เอาลิกเตอร์ลิกเตอร์ โอ้โหวิ่งเร็วจังวะ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
You have
นี่ไง skill
ไอ้นั่
defeated an enemy.
last shot เราเต็มนะ
นไม่มาเลยอ่ะโอเมนจะมาช่วยโอเมนไม่กล้าเข้าเลยอะ
เออบอกไปดีกว่าเยอะเกิน
กลัว
ไอ้ซาต้าเขาอะเฮ้ยบนบนบน
An enemy has been defeated.
มาล็อกเลย
มันล็อกไปแล้วเหรอ
<laughs> ยัง แต่มันไม่ล็อก
Defeated an enemy.
สปินเหรอครับสปินเหรอที่หลังอย่าสปินแล้วกลับยังไงอะ ทีมี่แทงให้หน่อย
อุ้ย
Your team has destroyed a tower.
คือป้อมสองเขายังไม่แตกเลยทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย เฮกเตอร์ผู้น่าสงสาร
ลิกเตอร์อุ้ย แบมโชว์ skill play ด้วยอ่ะเมื่อกี้ถูก
Ally has been defeated.
เสียดายอ่ะแบมตายอ่ะ
แบม แบมแทงป้อมอ่ะฮัลโหล
เออ flicker ด้วยอ่ะเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้แบมต้องไม่ตายอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
รอปะล่ะ
โดนล็อกอีกแล้ว
แล้วมันทำอะไรไม่ได้มันโดนล็อกอยู่อะ ฮึบ ตายก็ได้ ตายก็ได้นะ
โบ๊ะบะ
ไปด้วยรอด้วย
โอเคแทนตาพี่ว่าแทนยังไงก็เข้าทันเชื่อดิแทนไว แบมโหดอะตานี้
ลิกเตอร์ลิกเตอร์มันหิวเหรอ
เฮ้ย มีคนชมแบมโหดตานี้
เอาไม่มีคนมา
นี่ตัวหลักแบมนะตัวเนี้ยครับอัตราชนะเกิน 50%
เกือบทุกตัวแหละ
อ๋อครับโอเค ของพี่เหลือจะเหลือ40แล้วอะ
อืม
มันแบบ
ก็ฝีมือแบบอุ๊ยขอโทษแม่ขอโทษ <laughs> แม่เราขอโทษเราไม่เห็น
โหรัดช็อตแวนอีก
แม่เรา จะมาเก็บเลือดซะหน่อย
มังกรมังกร
เฮ้ยเฮ้ยลิกเตอร์มันติ่มว่ามันแอบตรงพุ่มไม้อะ
นี่ไง นี่ไงไปแซวเขาไง
An ally has been defeated.
ช่วยช่วย
แม่เราขอโทษ
อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย
ซีมี่ยังไม่เคยชุบแบมเลยนะ
อะไรกันครับเนี่ย เราต้องไปให้สุดนะ อย่าปล่อยมันรอดไปได้เย็น
ไปยังไงโดนสโลว์
ทิกเกอร์ว่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดแบมได้เล่นตีมี่นะแล้วอยู่ในทีมนะแบมจะไม่ชุบ
ขวาขวา ต้องขวา จะไปชม
ไม่เคยชุบแบมเลย
แบบจะไปชม น่าสงสาร ทำไมเกมมันนานจังเลยอะเราน่าจะจบไปตั้งนานแล้วเนี่ย สู้ไม่ได้นะอิน
โอ้
Shut down.
อยู่ไงอ่ะ
เอามาเอา dark มา
ต้องรอเดี๋ยว สงสาร carry มากกว่าละเต้ยสู้ๆเต้ย
<laughs>
เฮ้ยทำอะไรกันวะเนี่ย
มันมาแล้ว
แล้วดูดิ support กับ mage ไปลุมแคมป์ป่าครับอะ
damage ไม่มี
ทำอะไร
มันจะตายแล้วอ่ะ
ทำอะไรกันนะ support กับ mage
เป็นเกมข้าว่าไม่อยาก
น่าสงสารมากเลย อะไรกันนะเอาปะละ เออไม่เอาก็มารออะไรอะ
สักหน่อยปะล่ะ
มันไม่เอามันหนีอะ dark ปะละ เฮ้ยวิกเตอร์พีชีพ ขอบคุณครับเตอร์ใจดีมากเลยอ่ะ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวขอไปเก็บ buff กันนะ ต้อง end แล้วล่ะตอนเนี้ย ขอไปเก็บบูน เอา end เลยเหรอดันคลิปขวามาเอ็น แล้วเดี๋ยวไปเติม ขวาเอาขวา แบบมีคนบอกให้แบมล็อกคลิปโชว์ให้เด็กมันดูหน่อย
มันล็อกไม่ได้เมื่อกี้มันจะล็อก dark แล้วนะ
<laughs> ขาป้อมเลยนะ
มันล็อก dark ไม่ได้
ขาป้อมนะเดี๋ยวจัดให้ ป้อมก่อนนะป้อมก่อนนะ
เดี๋ยว
Been defeated.
เอาป้อมให้แตกเอาป้อมให้แตก สวย
Has destroyed a tower.
เราต้องเสียสละนะไม่งั้นไม่เอ็นสักที มันนานเกินไป
An enemy has been defeated.
ความแค้นส่วนตัว
เอาแค่ส่วนตัวด้วยไม่ตีป้อมนะไปตีคนความแค้นส่วนตัว
An enemy has been defeated.
โคตรเจ็บอะช็อตเมื่อกี้
โหดเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
บอกแล้วถ้ามีอะไรเตอร์ในทีมอะ auto win
เฮ้ยใครเอ็มอ่ะ เฮ้ยใครเอ็ม โอ้ตีมี่เอ็มอ่ะดูดิ นี่แบมตีมี่เอ็มอ่ะ
Let's try it on.
ไม่ใช่
ตีมี่ลาดแบบหมอ
นิรชิตแบมไม่ได้เล่นตีมี่
เฮ้ยพี่อย่าไปบอกเขาพี่
อ๋อ
อย่าไปบอกเขา
แบมเล่นตัว auto win
สวมรอย ดิสวมรอยดิ สวมรอยดิ
ทูมนี่เล่นได้ทุกตำแหน่งนะ carry mage support
พี่
ฮะ
ตีมี่แบบนึกถึงไอ้น้องคนนั้นเลยอะที่มันเล่นอะ
ใครวะจำไม่ได้แล้วโคตรทาเนี่ย
มันบอกพี่พี่ผมขอแดงนะแล้วมันก็เอาไปจริงๆอ่ะ
เออ ลัดบัฟหนักกว่าแบมอีก ไม่เคยได้ชุบเลยนะใครวะจำไม่ได้โคตรขำเลย เอามาสร้างห้องใหม่ carry ตานี้คือรอดชีวิตถือว่าเก่งมากนะ สู้ด้วยตัวเองตั้งแต่ต้นเกมอะ